ครับตอนนี้เราเจอปัญหาแล้วครับ ลิงมาเป็นฝูงเลยครับ อยู่ฝั่งนู้นครับ
นั่นนะใช่ไหม
สวัสดีครับ 2:20 ครับบ่าย 2:20 วันนี้ผมพามาหมายใหม่นะครับนี่ครับ นี่คือบ้านหาดทรายเปลือกหอยนะครับ อยู่ตำบลคลองเคียนจังหวัดพังงานะครับ เป็นหมายใหม่ที่ผมเพิ่งมานะครับ พอดีมีพี่เขาที่เป็น FC เขามาตกแล้วเขาคอมเมนต์ ว่าเขามาตกที่นี่ผมก็เลย อยากมาครับก็เลยมาดูครับวันนี้ น้ำกำลังลงนะครับ นี่ติดเหยื่อกุ้งมาครับ แล้วก็ปลาทูแขกมาครับผม เดี๋ยวว่าถ้ามีโอกาสเดี๋ยวถ้าน้องๆมาค่อยติดแหมาแล้วก็หาลูกปลาเป็นแถวนี้ เดี๋ยวลองดูครับผมติดคันเหยื่อปลอมมาด้วยนะครับ แต่ไม่รู้ว่าจะตีได้ไหมครับ เดี๋ยวต้องลองดูครับไปครับ ลุย มาครับ เมื่อกี้ไปตีเหยื่อปลอมมา2-3ไม้ครับ น้ำลงเยอะครับ ตกเหยื่อสดดีกว่าครับ น้ำลึกอยู่นะครับ เดี๋ยวฝากเรือไว้ก่อนครับ ฝากไว้ น้ำลึกมากครับ ปลาดึงสองครั้งนะครับเนี่ย น้ำลึกอยู่นะครับนี่ปลาดึงสองครั้งนะครับ พอมีลุ้นครับพอมีลุ้นนี่ระวังจะดุดเสือนี่นะ
ปลาหอมก็เยอะมาก
ปลาตัวแรกของหมายนี้ครับปลาเห็ดโคนครับตัวไม่เล็กแต่มีปลาครับตัวไม่ใหญ่แต่มีปลาครับผม ปลาเห็ดโคนเยอะครับ น้ำลึกดีนะครับคลองนี้ เดี๋ยวเหยื่อปลาถูกแข่งนี่ถ้าเงียบเดี๋ยวลองเกี่ยวกุ้งทั้งตัวดูครับ อยู่ย่าง อยู่ครับ โอ้โห ลูกคุดคูดครับนี่ มีลูกปลาคุดคูดด้วยครับผม ตัวเล็กไปนะครับเดี๋ยวปล่อยครับ เป็นปลาคุดคูดครับ หมายนี้มีลุ้นนะครับเพราะว่าน้ำลึกอยู่นะครับเมื่อกี้กะพายเรือมากะไปตกข้างนอกนี่ได้ปลาคุดคูดกับปลาเห็ดโคนมานะครับเราไม่มีเรือออกเราตกตรงนี้ก็น้ำลึกอยู่ครับ นี่ ลิงเยอะนะครับขี่รถแล้วครับเมื่อกี้ นู่น ลิงครับลิง เอาขึ้นรถผมแล้ว นั่น จังกล้าเลย อย่าขี้นะ เอา เดี๋ยวมันต้องขโมยของเราแน่เลย <laughs> อยู่บนรถนู่นครับ เอาเหยื่อไปแล้วครับ เอาเหยื่อปลาแปนเราไปแล้วครับ นี่ เดี๋ยวตกหาปลาแปนใหม่ครับ ไม่รู้อะไรเอาเหยื่อผมไปแล้วครับ โอ้ย โอ้ย บ้าไปแล้ว กระมองครับ อยู่ข้างใต้นี่ จะหาปลาเป็นสักหน่อย ไอตัวเท่านี้เก็บครับ บ้าไปแล้ว นี่กระมองเฉย เดี๋ยวต้องรอปลาเป็นก่อนนะครับ
ตัวใหญ่
ตัวใหญ่3 นิ้ว 4 นิ้ว
โอ้
โอ้โห ปลาดึงครับผม โอ้
โอ้
มาลง
โอ้มาลง เฮ้ย
มาหลงครับ มาหลงตัวใหญ่เลยครับ
เข็มนี้
กดไปนะ ปลาหมาหลงนะครับ นี่ครับ ปลาดุก
ที่เขาว่าปลาดุก
เป็นปลาหมาหลงนะครับ เมื่อกี้ผมนึกว่าปลาดุกครับ ตอนนี้เราเจอปัญหาแล้วครับ ลิงมาเป็นฝูงเลยครับ อยู่ฝั่งนู้นครับ เอาขันล้อม เอา ปลากินครับผม ปลากิน ลองเปิดดูไหม
เปิดดู
ปลากินครับผม อย่าบัง โอ้โห นี่ สวยครับ กดขี้ลิงครับผม ตัวที่สอง คันนี้หมาหลงกิน คันนี้กดขี้ลิงกินครับนี่ ตัวสวยเลยครับผม ผ่าน นี่ กดขี้ลิงครับ สวยครับ หมายนี้มีดีนะครับ เมื่อกี้กินเหยื่อปลานะครับ คันใหญ่นี่ปลาหมาหลงกิน ผมต้องตัดทิ้งนะครับ คันเล็กนี่ปลากดขี้ลิงดึงล้มเลยครับเมื่อกี้ ว่าไปแล้ว <laughs> ผูกเบ็ดใหม่แล้วครับ ตากระมองนี่ทำเหยื่อแล้วครับตอนนี้ ตอนนี้ตกไปด้วยตาต้องดูลิงไปด้วยนะครับ
น้ำขึ้นขาหมดนะ เป็นนะ
เรือมาครับเรือมา
เดี๋ยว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  ตักจริงก็ที่มัน
โอ้ย นี่ เกือบเป็นกิโล กดขี้ลิงครับลองตัดใส่ถุงนะ ว่าไปแล้วครับ ตัวใหญ่เลยครับนี่ เห็นไหมครับ ตัวนี้เกือบกิโลครับผม นี่ตัวนี้เกือบกิโลครับผม ว่าไปแล้ว โชคดีอีกแล้วครับตัวที่สองครับนี่เป็นปลากดขี้ลิงตัวนี้ ไซส์ใหญ่เลยครับเห็นไหมครับนี่ ดึงคันล้มเลยครับเมื่อกี้ นี่สวยเลยครับ ช่องดูดี Channel ได้มาอีกแล้วครับ
โอ้ อีกแล้ว ฝูงปลาดุกกังถล่มแล้วค่ะวันนี้ค่ะ นี่ค่ะ โอ้ย
มาอีกแล้วครับ นี่ตัวสวยครับ กลับแล้วครับวันนี้ครับ 5:45 ครับ ผลงานครับ นี่ครับปลาดุกกังนะครับ พี่เขาบอกบางหมองเมื่อกี้นะครับหมายนี้บ้านหาดทรายเปลือกหอยมีดีครับผม ตัวเล็กๆก็ปล่อยนะครับเก็บไว้ตัวใหญ่ๆไปแกงส้มครับผม หมายแรกหมายใหม่วันแรก ได้ปลาแกงแล้วครับขอบคุณที่ติดตามชมครับสวัสดีครับ